ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่น ๆ ให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่น ๆ อีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA22 นะผมนะกับFutties นะครับผม batch ที่3นะผมก็น่าจะเป็นคลิปที่4แต่เอาเป็นว่าเป็น batch ที่3แล้วกันก็คือเป็นนักเตะชุดที่3นะของ Futties ชุดนี้ก็ให้ผมเดาก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายเลยครับแล้วบอกว่าโหดมากครับชุดนี้เถื่อนมากๆครับผมนะก็จะมีนักเตะ on pack นะครับผมใน batch ที่3เนี่ยจะมีนักเตะ on pack ก็คือนี่เลยครับตามรูปนี่เลยข้างบนนี้เลยครับเป็นพวกจีโนร่า98เมสซี่99โรนโด99ก็คือเอาง่ายๆครับผม batch ที่3เนี่ยนักเตะเทพทุกตัวครับและมีทั้งหมด200ตัวครับมี200ตัวครับถือว่าเยอะมากๆ Team of the Season มาเกือบครบ ก็มีบางตัวที่ไม่มาแล้วก็การ์ด Shape Shift ครบหมดครับฮีโร่ Shape Shift ครบหมดเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโปรโมเนี้ยน่าเป็นโปรโมที่ดีที่สุดแล้วในภาคนี้ครับเพราะว่ามีโอกาสเปิดหาได้เยอะเลยและเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาไฮไลท์เปิดแพ็ค85x10ที่ผมเปิดในวันนี้ของคนดูแล้วก็ของผมเนี่ยเดี๋ยวโพสต์ไว้ท้ายคลิปครับผมเดี๋ยวเป็นไฮไลท์ไว้ท้ายคลิปนะก็ ก่อนที่จะไปเริ่มกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง85x10ผมแนะนำให้ทำมากๆเลยครับแนะนำมากๆเลย SBC ที่เขียนว่า85x10ไปทำเลยครับ ยังไงก็คุ้มคนที่ไม่คุ้มมันก็มีนะแต่ผมให้1ใน10แล้วกันคนที่ไม่คุ้มส่วนใหญ่คุ้มหมดเป็นแพ็คเอาง่ายๆคือแจกอะครับ EA แจกครับผมนะโอเคมาเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันครับว่าวันนี้นะมีอะไรอัปเดตบ้างครับก็ batch 3นี่ผมพูดไปแล้วนะนักเตะที่ on pack ครับผมเทพๆทั้งนั้นครับ มาดูในส่วนของ SBC กันบ้างครับผมวันนี้ SBC นะครับผมเตรียมไว้แล้ววันนี้ก็จะมีนี่ครับผม3อันนี้ที่มาใหม่นะครับผม3อันนี้ที่มาใหม่ส่วนไอ้85x10อะไรเมื่อกี้ผมทำไปเรียบร้อยแล้วผมทำไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดไปแล้วครับก็อันนี้แนะนำให้ทำมากๆเลยดีมากๆครับ มี3อันนี้ครับผมอันนี้ก็คือ Futties Player Pack เป็น batch 3 batch 3ก็คือนักเตะชุด3 200ตัวที่ผมบอกมาได้แหละอันนี้ก็จะมีโอกาสลุ้นครับ3จาก200ตัวนั้นซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วก็อันนี้บุนเดสลีกา campaign bag ครับก็จะได้เฉพาะนักเตะบุนเดสลีกาอันนี้เขา จะมาทำแล้วก็หาตัวไปทำ quest ไปทำ objective ที่ผมจะพูดต่อไปนี้กันครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมอเลสซาเน่เพลียนะครับผมตัวนี้นะเห็นชื่อก็รู้สึกเพลียรู้สึกง่วงทันทีครับอเลสซาเน่เพลียตัวนี้มาพร้อมกับ skill move 5 weak foot 5ครับผมเป็นกองหน้านะ work rate high medium ครับผมฝรั่งเศสด้วยแล้วก็เป็นพรีเมียม SBC ด้วยครับผมสังเกตว่ามีมงกุฎตัวนี้สามารถลิงก์กับตัวบุนเดสได้ลิงก์เขียวทุกตัวครับตัวนี้ผมก็ทำมาแล้วแล้วก็รีวิวไปคร่าวๆแล้ว รีวิวไปประมาณนึงแล้วตัวนี้ก็ยิงคมใช้ได้เลยครับแล้วก็ถนัด2เท้าแล้วก็แข็งแกร่งประมาณนึงเลยตัวนี้ผมมองว่าราคาประมาณแสนนิดๆเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะตัวนี้ผมโอเคครับค่อนข้างคุ้มถ้าใครจะทำใครที่ลิงก์ได้เลยค่อนข้างคุ้มยิงคมแล้วก็มีความเร็วระดับหนึ่งแล้วก็ได้ skill move 5 weak foot 5ด้วยตัวนี้ถือว่าสอบผ่านครับผมนะ ทีนี้มาในส่วนของ Objective ครับผม Objective ครับอันนี้ก็ มี quest มาทั้งหมด3 quest ด้วยกันครับผมเดี๋ยวเริ่มที่อันนี้ก่อนแล้วกันครับ Futties บุนเดสลีกาครับก็เหมือนเดิมครับเป็นโหมดบุนเดสลีกาครับก็มันจะมีโหมดบุนเดสครับอยู่ใน friendly เราก็กดเข้าไปเล่นครับจัดทีมบุนเดส11ตัวไปเล่นได้กี่ win ได้กี่ win ก็รับของรางวัลไปอันนี้ไม่ยากครับผมแค่เล่นให้ชนะเฉยๆในโหมดบุนเดสครับอันนี้นี่27 win ก็ได้ของโอเคอยู่ครับอันนี้ถ้าใครว่างก็มาทำได้ครับผม ถัดมาครับผมอันนี้ Objective Casemiro ครับผม Casemiro ตัวนี้ได้ skill move 4 weak 4 work rate high high ครับผมก็ จาก stat เนี่ยก็เป็น CDM เชิงแบบเป็น CDM จ๋าๆเลยเป็นแบบ CDM ยืนหน้ากองหลังโดยเฉพาะเลยครับผมก็ยิงบอลในกรอบ finishing 85 ถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงได้แต่ไม่ได้ดีมากผมจ่ายบอลดีแล้วก็แย่งบอลเก่งตัวหนาใหญ่ไอตัวนี้ผมว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ลิงก์หรือว่าอะไรก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับผมแต่มันมีแถมโทเค็นที่ quest นี้นะถ้าใครไม่ได้ใช้ลิงก์หรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับผมแต่ถ้าใครอยากสะสมหรือว่าจะเอาไปใช้ก็โอเคครับมันไม่ได้กากจนเกินไปครับผมแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ยุคนี้ผมว่าเราหากองกลางได้ดีกว่านี้เยอะมากครับผม ทีนี้ quest มันมีอะไรบ้างก็ เล่นในโหมด Squad Battle โหมด Squad Battle ระดับความยาก Professional ขึ้นไปอันนี้ quest แรกนะครับผมมี4 quest อันนี้ quest แรก Professional ขึ้นไป Squad Battle หรือว่าเล่นใน Level ก็ได้ Assist 4 เกมครับผม Assist 4 เกม อันนี้ โหมดเดียวกันครับผมโหมดเดียวกันSquad Battle Professional ขึ้นไปแล้วก็ Rival ยิงไกลยิงไกล 3 ลูกครับผมยิงไกล 3 ลูก ยิงนอกกรอบ 3 ลูกนั่นแหละ แล้วก็โหมดเดียวกันเลยครับกับเมื่อกี้อันนี้ยิง 5 ประตูด้วยนักเตะบราซิลครับผม แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นโหมดเดียวกันเหมือนกันนะ แต่ว่าระดับความยากเป็น World Class ครับอันนี้ Assist ด้วยตัวลาลิก้า7 เกมครับ 7 เกมนะไม่ใช่ 7 ลูก Assist ด้วยตัวลาลิก้า 7 เกมโอเคประมาณนี้แล้วเราก็จะได้คาเซมิโร่มาครอบครองครับผม ถัดมา Dynamic Duo ครับวันนี้มา 2 ตัวนะ แต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อย ประทับใจเท่าไหร่สำหรับ 2 ตัวนี้นะครับผมเพราะหนุ่ม 2 ตัวจากดอร์ทมุนด์นะครับผมตัวแรกก็จูเลียนแบลนนะครับผมตัวนี้ skill move 5 weak foot 4ครับตัวนี้ skill move 5 weak foot 4นะแล้วก็ความเร็วเนี่ยไปหนัก speed ต้นครับผมแล้วก็ finishing พอได้จ่ายบอลโอเค แต่ว่าตัวนี้ผมลองเล่นแล้วไม่ค่อยพลิ้วเลยครับไม่ค่อยพลิ้วเลยตัวมันค่อนข้างใหญ่6ฟุต1นี่ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ จ่ายบอลโอเค ยิงบอลพอได้ครับผม แล้วก็มีความเร็วครับยูเลียนแบนส่วนอีกตัวนึงเนี่ยตอแกนอาซาครับตัวนี้ครับได้ skill move 4 weak foot 5แต่ work rate ไม่ค่อยดีครับเป็น high sub high ครับผม แล้วก็ไปหนัก speed ต้นเหมือนเดิมครับสังเกตครับ speed ต้น 99 แต่ sprint speed ได้ 91 แล้วก็ finishing 90 ครับ ก็เป็นปีก weak foot 5ที่พอใช้ได้ครับผมแต่ work rate ไม่ค่อยดีแล้วก็พลังแฝงไม่มีอะไรเป็นพิเศษนอกจาก take deep กับ flair ครับก็ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่สำหรับ 2 ตัวนี้ครับผมรู้สึกว่าตัวต่อให้เป็นตัวแจกยุคนี้ก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าก็นะมันลิงก์เขียวปึ๊ดๆเลยครับผมนะสำหรับใครที่สนใจจะทำเจ้า สองตัวนี้นะครับผมก็ต้องไปเล่นในโหมด Bundesliga Breakout นะครับผมนี่ Friendly Bundesliga Breakout นะครับผมเข้าไปที่ Friendly หรือกดสามเหลี่ยมเข้าไปเลยก็ได้ครับผม ทีนี้ 5 quest ทำยังไงบ้างครับผม quest แรกนะ เราต้องจัดทีมเหมือนกันครับทุก quest เราจัดทีมเหมือนกันเลยครับก็คืออย่างน้อยในทีมเนี่ยต้องมีนักเตะบุนเดส 8 คน แล้วก็เป็นสัญชาติเยอรมัน 3 คนขึ้นไป นักเตะบุนเดส 8 คน แล้วก็เป็นสัญชาติเยอรมัน 3 คนขึ้นไปใน 11 ตัวจริงครับผมนะ quest แรกพอเราจัดทีมเรียบร้อยปุ๊บ quest แรกเราจัดทีมชุดเนี้ยแล้วก็ไป assist 3ลูกครับผม assist 3ลูก แล้วก็ quest ที่2เนี่ยจัดทีมเหมือนกันเลยครับเหมือนกับเมื่อกี้ครับผม ยิงด้วยกองกลาง 4 เกมครับ ยิงด้วยกองกลาง 4 เกมแล้วต้องชนะครับผมต้องชนะด้วยนะ เสมอไม่นับครับ <coughs> ถัดมา quest ที่ 3 ครับ อันนี้เป็น quest ที่ต้องปลดล็อกเอายูเลียนแบนนะ ถ้าใครจะเอาแค่ยูเลียนแบนมาทำแค่ quest นี้ได้เลยครับ ยิง 15 ลูกแค่นั้นจบครับ จัดตัวเหมือนกันครับ จัดตัวเหมือนกับ quest ด้านบน ยิง 15 ลูกจบ ชนะก็ได้แพ้ก็ได้ไม่สนใจครับ ถัดมาทีนี้2 quest ข้างล่างเนี่ยมันจะต้องใช้ยูเลียนแบนและเราต้องมียูเลียนแบนเอาง่ายๆคือถ้าเราจะทำ2 quest เนี่ยถ้าเราจะทำเอาตอแกนอาซาเนี่ยเราต้องทำยูเลียนแบนให้เสร็จก่อนครับก็เอายูเลียนแบนมาใส่ทีม แล้วก็ไปจัดทีมเหมือนเดิมเลยครับ8บุนเดสแล้วก็3เยอรมันครับผม ยิงไกล 3 เกมครับผมยิงไกล 3 เกม แล้วก็ quest สุดท้ายก็เป็นเล่น 3 แมตช์ด้วยทีมชุดเดียวกันเลยครับกับเมื่อกี้เล่น 3 แมตช์ครับ ก็จะได้ทั้งแบรนด์ทั้งอาซามาเรียบร้อยครับผมก็ตัวฟรีอะนะทำไว้ทำครบแล้วได้ 2 ตัวก็ถือว่าไม่เสียหายครับผมเซมิโลก็เฉย ก็บุนเดสครับโอเค ก็ประมาณนี้อัปเดตในวันนี้คร่าวๆครับผมเดี๋ยวผมตัดไปไฮไลท์ที่เปิด 85คูณ10 เลยรับรองเดือดๆแน่ๆครับผมโอเค ยังไงก่อนที่จะไปเนี่ยยังไงครับผมถ้าใครชอบนะคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะฝากคอมเมนต์ด้วยครับผมคอมเมนต์อะไรก็ได้ส่งหัวใจมาก็ได้นะครับผมนะจะได้รู้ว่ายังมีคนดูอยู่นะสำหรับเกม FIFA22 นะครับผมนะโอเคครับประมาณนี้แล้วกันครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมไฮไลท์85คูณ10ท้ายคลิปครับ จัดไปครับผมบ๊ายบายครับ พลกฤษจ้า TS ว่ะ ฝรั่งเศส CF เบนเซม่าว่ะ เฮ้ยโอเค แคริมเบนเซม่าครับพลกฤษจ้า เฮ้ยโอเคแคริมเบนเซม่าครับผม TS 1 2 3 4 5 6แต่ไอ้เหี้ยแต่ TS ลีกลองมันเยอะว่ะ <laughs> จัดไป ปักเจม TS ว่ะ เยอรมนี LF เนี่ยมันจะมีพวกเนี้ยเพียบเลยครับ มุกตาครับเพื่อนอุ่นดาบครับ มุกตา มิโตวิดเมนเดสเอมเล่แคนเกลสันมาตินมี85ตัวเดียวนะ85คูณ10 85คูณ10โหนี่คุ้มนะเนี่ย มันใช้เรท87เราได้85ตัวเดียว แล้วก็ที่เหลือ89ขึ้นหมดเลยโหนี่คุ้มมากเลยนะเนี่ยจัดไป สักตัวแล้วกัน สักแบบวอลเกอร์มาเซโลก็ยังดี TS ว่ะ บราซิล GKR ลีโซง ไส้ในมีอะไรไหม ไส้ในว่าไง ไส้ใน มีแมดดิสันปามังคิตุก้าเอมเร่แคน ทิมเบอร์อาราอูโจซาฮาบาเนกา อาลีซงซัมอูอาเดปายเกนดูซี TS สเปน CAM คาเรจิว ไม่ทันแล้วเพิ่งเห็นข้อความครับมันดีเลย์ครับ แพ็กแสนก่อนก็ได้พี่กลัวซ้ำอะไรไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ คาเลจิ๋ว ไม่ซ้ำครับซ้ำอะไรเราวะทู คาเล ไหนดูข้างในดิอัดแน่นเปล่า95 2 96 1 94มี85 86 87 87 90 92โหเนี่ยมันยังไงมันก็คุ้มเว้ย ไม่ซ้ำได้ยังไงวะไป TS ครับ อังกฤษ RB แต่เวเนียทำไมตาสโมสรไม่ขึ้นวะ DRB ลาคัว เฮ้ย อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีว่ะได้ บูลุกอัส TS TS ทุกใบแหละ อาร์เจนตินา ST โอ้โห คาสเตเลนอสเฮ้ย 85x10 มันเริ่มเผยท่าแท้ว่ะ <laughs> คาสเตเลนอสไส้ใน ไส้ใน คาสเตเลนอสโอ้โห โอเค โอเค ผ่านผ่าน จริงมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ES ว่ะ เบลเยียม GK คัวทัว ต้องดูไส้ใน ไส้ในเป็น ไส้ในเป็น ซาลิก้า แอนโทนี ออสการ์ หมิง โอเดกาด852 ตัว 88 เอ้ย โอเคอยู่ มี 85 แค่ 2 ตัวครับ มาว่ะ TS น้องสาย ซาริโอมาเน่ เอ้ย ซาริโอมาเน่น้องใสฟรี โอเค ซาริโอมาเน่85x10ครับผม เป็นไง ซาริโอมาเน่ครับ ซาริโอมาเน่ อุ้ย น้องสาย น้องสาย โอ้ยอันเนอร์สตอนเหรอ เออ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ การ์ด TS ว่ะ การ์ดเขียวมันจะอยู่ข้างในครับ CM จูเดบลลิงแฮมครับ การ์ดเขียวมันจะอยู่ข้างในครับคุณจีโน่ การ์ดเขียวมันจะอยู่ข้างในครับ การ์ดเขียวมันอยู่ข้างใน เนี่ยมันเป็น Team of the Week หมดเลยวะ สัตว์ <laughs> มันเป็น Team of the Week หมดเลยวะ 96 95 93 92 เอ้ย แต่ได้มาเวเด้แต่ซ้ำครับ เวเด้แต่ซ้ำว่ะคุณโน่ TS ว่ะ โปรตุเกส LW ลาฟาเอลลีอ้าวเฮ้ย ไซไนโดไป97น้องสาย ไส้ในแรดฟอร์ดไอ้เหี้ยซ้ำไม่สัตว์ 97 2ตัว95 2ตัว94 94 93 90ไอ้เหี้ยแรดฟอร์ดซ้ำไอ้สัตว์85คูณ10 ES ครับ เวลส์ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โห ดินสัน อย่างนี้การ์ดเขียวไส้ในต้องโด99แล้ว เดียโก้เมนเดส93 2ใบ92 1ใบ85 93กำขี้ดีกว่ากำเยี่ยวครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม